ร้อยตำรวจตรีสานิตมูลสารรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองข่อยจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายเข้าบ้าน
นายคนนี้กับพวกเป็นขโมยครับมุ่งมาบ้านหลังนี้เพราะไม่มีคนอยู่แต่เอากันสาดมาทำไมเนี่ย
หลังนี้แหละไม่มีรั้วไม่มีคนอยู่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง
เฮ้ยเพื่อนบ้านมาครับแล้วแกจะขโมยของเขาได้ยังไงล่ะเนี่ย
ทำอะไรกันน่ะ
เจ้าของบ้านหลังนี้เขาโทรให้ผมมาติดกันสาดครับ
อ๋อติดกันสาดเหรอ
นั่นอัจฉริยะครับมันบอกว่ามันติดกันสาดให้เจ้าของบ้านก็ไม่มีใครว่าอะไรดีอย่างงี้ ทางนี้ก็ติดกันสาดไป โอ้โหทางนี้ก็ขนไปเรื่อยเลยเอาขนเลยเอาแล้วที่ประหลาดก็คือมันติดกันสาดไว้ให้ด้วยครับให้ตายเถอะไอ้โจรลงทุนมันติดกันสาดให้จริงๆเลยอะติดจนเสร็จนะคุณผู้ชมพอดีมันก็ทิ้งกันสาดที่มันติดไว้อย่างเงี้ยเจ้าของบ้านมาแล้วเฮ้ย
เอามาเหรอมาเหรอ เมื่อกี้อะ ช่างมันติดกันสาดให้อ่ะ
แต่ผมไม่ได้เรียกช่างที่ไหนมาเลยนะ
นั่นไงติดให้อยู่นั่นไง
นี่ไงโอ้โห
เฮ้ยดีเว้ย อยู่ดีๆก็มีคนมาติดกันสาดให้ฟรีๆ
ฟรีที่ไหนเล่า
วันนี้ท่าทางจะโชคดีแล้วผมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะ เฮ้ย
สะอาดเลยเกลี้ยงเลย มันมีเวลาขนเอาซะเกลี้ยงเลยน่ะ
ของหายไปไหนอะของเฮ้ยของเฮ้ยของหายหมดเลยเกลี้ยงเลย
ก็หายไปกับไอ้คนที่ติดกันสาดนั่นแหละมันขนไปหมด
ด้วยขโมยของ
แต่ของทั้งหมดเนี่ยแลกกับกันสาดใหม่มาหนึ่งกันสาดคุ้มไหมวะใครคุ้มอ่ะงงนะเนี่ย
ติดกันส่งกันตัดต่อสายไฟเจาะสว่านเจาะอะไรโคมคามโคมคามข้างบ้านเขาก็ออกมายืนดูเขานึกว่ามาติดกันสาดเขาเลยไม่สนใจไอ้แผนกยกของก็ยกขึ้นรถเอาตู้เย็นทีวีมันยกใส่รถปิกอัพมันเลยออกประตูหน้าบ้านนั่นแหละพอตกเย็นเจ้าของบ้านกลับมามันติดกันสาดไว้ดูต่างหน้านี่
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสานิตมูลสารรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.คลองข่อยเจ้าของเรื่องติดกันสาดตอบแทน